สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ คุณครูแนทก็มีโจทย์ข้อสอบ TEDET คณิตศาสตร์ม.3 มาฝากนะคะ มาดูกันว่าวันนี้คุณครูมี โจทย์ลักษณะแนวไหนมาให้เด็กๆ ไปดูกันเลยนะคะ ดูข้อแรกค่ะ โจทย์อันนี้นะคะให้รูปมา AB เท่ากับ 8 ค่ะทุกคน AB คือ 8 นะ CD คือ 32 ค่ะ แล้วก็วาดรูปไปก่อนนะ ABC ค่ะ มุมนี้เป็นมุมฉากนะคะ แล้วก็ CDE ค่ะ มุมนี้ก็เป็นมุมฉากเหมือนกัน เห็นไหมทุกคน มีอันเล็กกับอันใหญ่เห็นไหมคะ จงหาว่าพื้นที่สามเหลี่ยม BCE เท่ากับเท่าไหร่ สิ่งที่เขาต้องการให้หาคืออะไรเด็กๆ ตรงนี้เลย สีแดงตรงที่คุณครูแรงเงานะคะ มาดูกันค่ะก่อนอื่นเลย เขาบอกมาแค่นี้เนาะ บอกมาเท่านี้เลย ให้หาบริเวณที่แรงเงา ก่อนอื่นเลยนะคะ เด็กๆดูออกไหมคะว่าเรื่องนี้คือเรื่องอะไร เราต้องดูให้ออกก่อน โจทย์เรื่องนี้ใช้อะไรคะ สามเหลี่ยมคล้ายนะคะ ทุกคนสามเหลี่ยมคล้าย มองภาพไม่ออกทำแบบนี้ก็ได้นะ เวลาดูสามเหลี่ยมคล้ายเนี่ย เราอาจจะดูเป็นสัญลักษณ์ก็ได้ค่ะ ตรงนี้ฉากเล็ก ตรงนี้ฉากใหญ่ โอเคไหมคะ ฉากเล็กกับฉากใหญ่นะ โอเค ตรงนี้เท่ากันค่ะ เท่ากันก็คือตรงนี้เป็นถูกเล็กกับถูกใหญ่ คุณครูขออนุญาตเขียนเป็นสัญลักษณ์นะ สัญลักษณ์เดียวกันก็คือทำไมคะ รูปมุมมีขนาดเท่ากัน สัญลักษณ์เดียวกันมุมมีขนาดเท่ากัน อันนี้ฉากเล็กกับฉากใหญ่ค่ะ อันนี้ถูกเล็กกับถูกใหญ่ เพราะฉะนั้นมุมที่เหลือที่เท่ากัน โอเค อันนี้สมมุติเป็นดาวเล็กกับดาวใหญ่นะคะ คุณแนทเขียนเป็นสัญลักษณ์ก่อนนะ ให้เด็กๆเข้าใจมากยิ่งขึ้น แล้วก็อาจจะแทนด้านนี้นะ ด้านนี้นะคะ คุณครูแทนด้วยเป็น x แล้วกันนะคะ ด้านนี้คุณครูแทนเป็น x ด้านนี้คุณครูแทนเป็น y แล้วกันนะคะ อ้าว เรามาเทียบได้เลยนะคะ เทียบยังไงดีนะคะ สามารถเทียบยังไงดี ลองดูนะคะ สมมุติว่าเทียบแบบนี้ด้านตรงข้ามดาวเล็ก กับด้านตรงข้ามถูกเล็ก โอเคนะคะ ลองเทียบด้านต่อด้าน ด้านตรงข้ามดาวเล็กต่อถูกเล็ก เท่ากับด้านตรงข้ามดาวใหญ่ต่อถูกใหญ่ ลองมาดูกันนะคะ ด้านตรงข้ามดาวเล็กคือเท่าไหร่คะทุกคน ก็คือตรงนี้นั่นเอง ด้านตรงข้ามดาวเล็กตรงนี้คือเท่าไหร่คะ คือ x นะคะ ด้านตรงข้ามดาวเล็กคือ x ด้านตรงข้ามถูกเล็กล่ะคะทุกคน ก็คือรูปเล็กต่อรูปเล็กนะ ด้านตรงข้ามดาวเล็กคือ x ด้านตรงข้ามถูกเล็กคือเท่าไหร่คะ คือ 8 นะ ด้านตรงข้ามดาวใหญ่คือเท่าไหร่คะทุกคน 32 ค่ะ ด้านตรงข้ามถูกใหญ่คือเท่าไหร่คะ คือ y เป็นไงคะ พอเห็นภาพไหมคะ เราสามารถเทียบรูปต่อรูปแบบนี้ได้เลย ดูใหม่นะคะ เราเขียนลงไปก่อนว่าตรงไหนเท่ากันบ้าง อันนี้ฉากเล็กค่ะ อันนี้ฉากใหญ่คือเท่ากัน อันนี้ถูกเล็ก อันนี้ถูกใหญ่คือเท่ากัน อันนี้ดาวเล็กกับดาวใหญ่คือเท่ากัน ทำแบบนี้ค่ะ ดาวเล็กส่วนถูกเล็กเท่ากับดาวใหญ่ส่วนถูกใหญ่ ด้านตรงข้ามดาวเล็กคืออะไรทุกคน คือ x ด้านตรงข้ามถูกเล็กคือ 8 ค่ะ ด้านตรงข้ามดาวใหญ่ได้ 32 ด้านตรงข้ามถูกใหญ่ได้ y ค่ะ x คูณ y ค่ะ เท่ากับ 32 คูณ 8 32 คูณ 8 มีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะลูกๆ มีค่าเท่ากับ 256 ค่ะ ทีนี้จากรูปเขาให้หาพื้นที่แรงเงา ดูออกไหมคะ พื้นที่สามเหลี่ยมรูปนี้ ซึ่งนั่นก็คือเศษ1ส่วน2คูณฐานก็คือ x คูณสูงก็คือ y เด็กๆมองออกไหมคะ จากรูปนะคะ สีเขียวตรงนี้ค่ะ สีเขียวตรงนี้นะ ฐานก็คืออะไรคะ ฐานก็คือ x ตรงนี้เห็นไหมคะ สูงก็คือ y ตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นพื้นที่สามเหลี่ยมตรงนี้สามารถหาได้จากเศษ1ส่วน2คูณ x คูณ y เราก็เอา1ส่วน2คูณ256 คำตอบได้ 128 เป็นยังไงคะ ได้แล้ว ไม่ยากอย่างที่คิดใช่ไหมทุกคน ไม่ยากอย่างที่คิดนะคะ พอทำได้ใช่ไหมคะ ก็คือเราจะต้องดูให้ออกก่อน อันที่1ว่าเอ้เรื่องนี้ใช้อะไรในการทำดีสำหรับข้อนี้เขาใช้สามเหลี่ยมคล้ายนะคะ แล้วก็เราอาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องหาออกมาเลยว่า x คือเท่าไหร่ ถ้าหาพื้นที่ก็ใช้แบบนี้ได้เลยนะคะ โอเค เดี๋ยวไปดูกันอีกสักข้อค่ะ ข้อต่อไปนะคะ อันนี้ก็เป็นโจทย์ทีเด็ดข้อต่อไปนะคะ เขาบอกว่าจากรูปนะคะ นักเรียนเนี่ยในห้องเนี่ยสร้างแบบจำลองพีระมิดค่ะ ตามนี้เลยนะ ตามนี้เลย พีระมิดฐานสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ ขณะที่สร้างมามีสูงเอียงยาว7ค่ะ ตรงนี้ได้เด็กๆ ตรงนี้ได้7นะคะทุกคน ตรงนี้สูงเอียง สีแดงเลยนะ สีแดงได้7นะคะ แล้วโจทย์ก็บอกว่า ถ้าในการสร้างพีระมิดเนี่ยรวมหน้าฐานด้วยใช้ไม้อัด120จงหาว่าฐานยาวละด้านละเท่าไหร่ แสดงอันนี้เป็นพีระมิดฐานสี่เหลี่ยมจัตุรัสค่ะ ก็คือยาวด้านละ x เขาเอาพีระมิดตรงนี้เห็นไหมคะ จากรูปเนี่ยเขาเอามาประกอบเป็นตรงนี้แทน แล้วเขาบอกว่าใช้ไม้อัดทั้งหมด120 ใช้ไม้ทั้งหมดคือการหาพื้นที่ผิวทั้งหมดนั่นเองนะคะ พื้นที่ผิวทั้งหมดจากรูปเนี่ยนะคะ มองภาพไม่ออกนะคะ ถ้าเป็นเฉพาะด้านข้างนะคะ มันคือเศษ1ส่วน2คูณ7คูณ x มองภาพออกไหมคะ ถ้าเฉพาะด้านข้างตรงนี้ค่ะ มันคือ1ส่วน2คูณ7คูณ x เด็กๆมองออกไหมคะว่าเวลาเราวาดพีระมิดเนี่ย มันใช้สามเหลี่ยมด้านข้างทั้งหมดกี่อันคะ ด้านข้างที่คุณครูแรงเงาตรงนี้ค่ะ ด้านข้างตรงนี้ที่คุณครูระบายสีเนี่ย ก็คือมันใช้ทั้งหมดกี่อันคะ 4 อันถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นอันนี้เราคูณ4เข้าไปค่ะ ก็คือจะเป็นบริเวณสีส้มนะคะ สีส้มด้านข้างมีทั้งหมด4อัน1ส่วน2คูณ7คูณ x นะคะ แล้วก็คูณ4เข้าไป โอเคนะคะ สูงเอียงก็คือสูงตรงนี้ คือมองภาพจากฝั่งนี้ค่ะ เอารูปมาไว้ตรงนี้แทนนะคะ จากรูปมีทั้งหมด4อันคูณ4เข้าไป แล้วก็ฐานด้านล่างค่ะ ฐานด้านล่างเนี่ย ตรงที่คุณครูระบายสีฟ้าเนี่ยนะคะ ฐานด้านล่างก็คือบวกด้วยอะไรคะ x กำลัง2นะคะ บวกด้วย x กำลัง2ส่วนด้านล่างเนี่ยคือฐานก็คือ x กำลัง2นะคะจะเท่ากับเท่าไหร่คะทุกคน120ตามรูปนี้เลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นเท่าไหร่ทุกคนตัดตรงนี้นะคะ2 2ก็จะเป็น 14x นะคะมันก็จะเป็น 14x นะคะ 14x บวกด้วย x กำลัง2โอเคไหมคะ 14x ตามนี้เลยนะคะบวกด้วย x กำลัง2นะคะบวกด้วย x กำลัง2เท่ากับ120นะคะเท่ากับ120พอทำต่อได้ไหมคะทำต่อได้แล้วนะคะทำยังไงดีคะเราก็ต้องใช้พหุนามเข้ามาช่วยนะคะ x กำลัง2บวกด้วย 14x นะคะลบ120ค่ะเท่ากับ0นะคะแยกเป็น2วงเล็บได้เท่าไหร่คะ x บวก20กับ x ลบ6เท่ากับ0ค่ะเพราะฉะนั้น x มี2ค่าค่ะคือลบ20และคือ6แน่นอนนะคะว่าตัวนี้นะคะความยาวของด้านเนี่ยติดลบไม่ได้เนาะเพราะฉะนั้นตัวนี้ตัดทิ้งไป โจทย์ถามว่าจงหาว่าฐานของพีระมิดยาวด้านละกี่เมตรเพราะฉะนั้นตอบกี่เมตรคะข้อนี้ตอบ6เมตรค่ะเป็นไงคะไม่ยากแบบที่คิดใช่ไหมบทนี้ก็เป็นพื้นผิวปริมาตรนะคะข้อนี้ก็ควรที่จะเก็บคะแนนได้นะคะถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์เพจโรงเรียนกวดวิชาหมอสอนลูกได้นะคะหรือถ้าใครที่อยากจะขึ้นทางด่วนเรียนให้มันเร็วขึ้นเนื่องจากอีกไม่กี่เดือนก็สอบแล้วนะคะมาตะลุยโจทย์ไปด้วยกันได้นะคะเรามีทั้งรอบออนไลน์ที่มีให้เลือกหลายรอบนะคะ